สวัสดีวันอังคารสีชมพูกับชมพู่น่ารักน่ารักนะครับผม ดูสิครับท่านผู้ชม ชมพู่ดกมากนะครับ แต่เจ้าของเขากินไม่เป็นนะครับ ก็ปล่อยให้เขาร่วงเต็มพื้นนี่แหละครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ชมพู่สวยๆสามใบเถานะครับ ไม่รู้จะทำอะไรถ่ายไปเรื่อยๆ อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับผม สงสัยจะเป็นพันธุ์ดูไบนะครับ ลูกไม่มีเลยนะครับผม
ลูกมันเห็น
มีออดปอดเอ็ดแปดเอง ลูกไม่ค่อยเยอะครับ ดูสิครับ บักต้องร่วงเต็มพื้นเลยนะครับ
เมื่อวานกับพื้น
ไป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  โอ้ยใช่ไหมเนาะ ดูสิครับ นะครับ มันสุกหมดแล้วครับ มารอบนี้นะครับ บักต้องหรือว่ากระท้อนนี่เองครับ เหลืองอุยหุยเต็มต้นเลย หาคนกินไม่มี โอ้ ไม่รู้จะไปเรียกใครมาเก็บกินช่วยเนี่ย เอามาให้ มาเก็บให้น้อย เก็บให้หน่อย โอ้ย ขี้ข้านย่าง ขี้ตมกะหลาย เก็บแต่ละที่หนักเกือบ10 กิโลนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ขี้ตมเต็มร่องเท้าเลย
มันยอดมาก
มันร่วงเน่าเลย
โอ้บอ
น้องว่าหนูใส่
เอาซอยเองก็ซอย โอ้ย คือบ่อยากกินละตอนนี้เบื่ออาหารนะ
ไม่ได้ว่าจะกินวันนี้จะไป ทำลอยแก้ว
โอ้ย ลอยแก้วหรือโรยแก้ว
ลอย
อ๋อ เฮ้ย ถ้ายโสนี่มันจะลูกใหญ่กว่านี้นะ ตรงลงสีใช่ไหม แต่เขาตัดทิ้งแล้ว ดูสิครับท่านผู้ชม ลูกอ้วนๆจำมั่มจำมั่มเลยนะครับผม
อ๋อเนี่ยหกเลยเสียดายว่ะ
ตกตุบเลย
ขอโทษ
ไปย้ายที่ เดี๋ยวไปหยิบมะม่วงสัก 3-4 ลูกนะครับ ขนาด บอกมาแวะเฉยๆนะครับ ก็ยัง ต้องให้มาเก็บมะม่วงอีก โอ้ย คนแหงเบิด
หล่นทำไมมันหล่นเนี่ย
โอ้ย ดึงแห้งๆ ไปเดี๋ยวสิไปเก็บบักม่วงค่ะ บักม่วงเขาใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากให้กินก็อยากให้กินครับคนแห้งเบื่อๆ ขึ้นเขาก็เบื่อเฮ็ดเบื่อ ทุกสิ่งทุกอย่าง เจอกันอีกแล้วกับเกี๊ยวใหญ่ลูกใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ สวยๆจ้ำม่ำจ้ำม่ำเลยนะครับผม อร่อยมากกินปีนี้อิ่มไปถึงปีหน้าโน่นนะ <laughs> บ่ธรรมดาเด้อบักม่วงต้น เห็นไหมครับท่านผู้ชมลูกนี้ไม่รู้อะไรมากัดมันนะครับ ลูกเหลืองอ้อยเลยนะครับ มองดูพี่น้องเอ้ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมมะม่วงเขาใหญ่ลูกใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ สวยๆงามๆกันเลยครับเหลืองอ้อยเหลืองอ้อยโอ้ยเอาแม่สาวมาฟาดกันยังไงเนาะโอ้ย อันนี้มะม่วงนะครับ <laughs> มะม่วงเขาใหญ่นะครับ รุ่นกระรอกแทะ แบ่งๆกันกินนะครับ วันนี้เอาไม่เยอะครับแค่นี้ละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมได้เจอกันใหม่ สวัสดีครับปูน